มาตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ พบโครงการก่อสร้างกรงลิงขนาดใหญ่เลยนะครับ เขาโต๊ะพญาวังนะครับคุณผู้ชม โต๊ะเขาโต๊ะพญาวังถูกต้องแล้วนะครับ จังหวัดสตูลนะครับ ก็สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ใช้ขังลิงกว่า หนึ่งพัน ตัว เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาลิงสร้างความเดือดร้อนในพื้นที่ชุมชนนะครับ แต่ว่าล่าสุดคุณพุนวัฒน์นาคทองลงพื้นที่ไปสำรวจนะครับ แล้วก็พบว่ากรงลิงดังกล่าวเนี่ยผ่านมาแล้วกว่า แปด ปี จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ถูกใช้งานเลยครับ
กรงลิงขนาดใหญ่และสวนให้อาหารลิงบริเวณสวนสาธารณะเขาโต๊ะพญาวังอำเภอเมืองสตูลเป็นโครงการก่อสร้างมีเป้าหมายเพื่อแก้ปัญหาลิงเขาโต๊ะพญาวังและเขาใกล้เคียงสร้างความเดือดร้อนบ้านเรือนประชาชนและทำร้ายนักท่องเที่ยวภายในสวนสาธารณะเขาโต๊ะพญาวัง ผ่านมาแปดปีอาคารกรงลิงและสวนให้อาหารลิงก็ไม่ได้ใช้งาน โครงการนี้ตามข้อมูลระบุว่าเป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและวัฒนธรรมกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน ยี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทและเริ่มสัญญาก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และก่อสร้างแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากมีการแก้ไขสัญญาสองครั้ง ในโครงการมีการก่อสร้างอาคารร้านอาหารเก้าหลังอาคารร้านค้าหนึ่งหลัง ศาลาพักคอยหนึ่งหลังอาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลังห้องน้ำสี่หลังลานคอนกรีตหนึ่งหลังอาคารกรงลิงและสวนให้อาหารลิงหนึ่งหลังแต่ทั้งหมดยังไม่เปิดใช้งาน
ตรงนี้ร้อยห้าสิบตัว
เจ้าอาวาสวัดสตูลสันตยารามที่ได้รับความเดือดร้อนจากลิงเข้าทำลายทรัพย์สินบอกว่าโครงการสร้างกรงลิงแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนเพื่อจุลิงกว่า หนึ่งพัน ตัวไม่สามารถแก้ปัญหาได้เพราะตั้งแต่กรงลิงก่อสร้างแล้วเสร็จก็ไม่เคยใช้งาน
ก็ประกาศเมื่อสิบปีที่แล้วนะว่าสร้างกรงขังลิง อาตมาก็เข้าไปประชุมมาที่ศาลากลางตั้งแต่ผู้ว่า ก่อนรัตนพลรัตนพิเชษชัยผู้ว่าเหนือใจจิระอภิรักษ์อ่าตั้งแต่สมัยนั้นเนาะ สิบเอ็ดปีมาแล้วอ่ะ แล้วทีนี้มาเปลี่ยนเหรอ
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลในฐานะหน่วยดำเนินโครงการงบประมาณกลุ่มจังหวัดให้ข้อมูลว่าโครงการดังกล่าวท่องเที่ยวและกีฬาเคยมีหนังสือแจ้งโอนทรัพย์สินและสิ่งปลูกสร้างให้เทศบาลเมืองสตูลรับไปดูแลและบริหารจัดการเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาเทศบาลเมืองสตูลมีมติเห็นชอบรับโอนทรัพย์สินและสิ่งปลูกสร้างส่วนปัญหาที่ยังไม่เปิดใช้ต้องสอบถามไปยังเทศบาลเมืองสตูล
ซึ่งตอนนี้เนี่ย ทางเทศบาลเนี่ยก็ได้เอามติในเรื่องของการรับโอนทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่สภาแล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างการที่เทศบาลนะคะจะมาขอใช้ทรัพย์สินทั้งหมดของโครงการนี้จากธนารักษ์ค่ะ
ปลัดเทศบาลเมืองสตูลบอกว่าปัญหากรงลิงและอาคารสิ่งปลูกสร้างที่ยังไม่เปิดใช้เพราะอยู่ในขั้นตอนแจ้งขอใช้อาคารและสิ่งปลูกสร้างต่อธนารักษ์พื้นที่จังหวัดสตูลเพราะสิ่งปลูกสร้างทั้ง สิบแปด รายการมีการขึ้นทะเบียนทรัพย์สินสิ่งปลูกสร้างของรัฐ ที่ปลูกสร้างอยู่บนที่ดินที่ไม่ใช่ที่ราชพัสดุไว้และยังมีปัญหาการรับโอนทรัพย์สินด้วยทำให้โครงการดำเนินไม่ได้ตามวัตถุประสงค์
ทะเบียนเนี่ยเราขึ้นทะเบียนของเราเรายังขึ้นไม่ได้เพราะว่า รายละเอียดที่เขาส่งมาเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามารับโอนเนี่ยมันมันมันจะแย้งกันทางกองคลังเนี่ยเขาจะทะเบียนทรัพย์สินมันจะแย้งกันพอทะเบียนทรัพย์สินยังไม่ได้ขึ้นเราก็ซ่อมไม่ได้ ไอ้รับโอนเนี่ยรับโอนหลักการสภาอนุญาตแล้วอนุญาตแล้วเหลือเพียงแค่เอกสารในส่วนนี้ซึ่งตอนนี้เราเราเราส่งเรื่องกลับไปจังหวัดเพื่อไปไปทบทวนในส่วนรายละเอียดที่มันไม่ตรงกันนะครับเมื่อถ้าตรงกันปั๊บก็สามารถดำเนินการได้เลย
เขาโต๊ะพญาวังและเขาใกล้เคียงมีลิงอาศัยอยู่กว่า สามพัน ตัวแม้เจ้าหน้าที่จะทำหมันเพื่อควบคุมประชากรแต่ก็ไม่สามารถควบคุมได้ทำให้ลิงพากันออกหากินตามชุมชนและบ้านเรือนประชาชนกำลังกลายเป็นปัญหาใหม่ของจังหวัดสตูล พูนวัดนาคทอง ThaiPBS รายงาน